สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลหนองขนานอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับ ผมก็มาเยี่ยมแปลงมะพร้าวของพี่ดานะครับ ซึ่ง เอามะพร้าวทับสแกของไร่พงพยามาปลูก ซึ่งพี่ดาก็ไม่ได้ปลูกเองนะครับ ก็จะมีให้หลานชายคอยดูด้วยก็คือน้องต้อ เดี๋ยวเราไปคุยกับน้องต้อกันนะครับ น้องต้อสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อะไรครับ
นี่นะฮะน้องต้อซึ่งดูแลแปลงมะพร้าวอยู่เดี๋ยวกล้องแพนไปฝั่งนู้นเลยก็ได้นะครับ ก็คือแปลงนี้เนี่ยวันนั้นรับมาเท่าไหร่นะ
50 ต้น
เราปลูกประมาณเดือนสิงหาใช่ไหม
ใช่ครับประมาณตุลาสิงหา
โดยประมาณ สิงหากันยาตุลาแถวๆนี้เนาะปีที่แล้วคือปี65นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ปี66ก็ผ่านมาประมาณ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราคมกุมภามีนาเมษาประมาณ7 8 9 เดือนประมาณนี้นะครับ ระหว่างปลูกเนี่ยน้องต้อเห็นมีปัญหาอะไรยังไงบ้างไหม
ก็มี ไม่มีอะไรมากมายครับ
หนอน
ก็มีนอนมั่ง
มีหนอนกินนะครับ
ใช่
แต่ว่าน้องต้อก็ได้ใช้ยาที่แนะนำไป
ใช่ครับ
ผมบอกยี่ห้อยาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นการโฆษณา แต่ถ้าบริษัทยาจะเข้าก็ยินดีนะครับ ก็คือยาที่ให้ก็เป็นยาหนอนกำจัดหนอนนะครับ
ใช่ใช่
รู้สึกวันนั้นพี่ดาส่งให้พี่ดู2 รอบใช่ไหมที่มัน
ใช่ครับมีหนอนมันกินใบทำให้
ครับ
ยอดมันแห้งดำ
ยอดมันดำเลย
ใช้สองคนก็หายคนแรกใช้แล้วก็เว้นไปประมาณ7 วันหรือ8 วันแล้วก็ใส่ทิ้งแล้วก็หายครับ
ครับ ก็เขียวนะฮะยังเขียวเขียวดีเลยด้านหลังนู่นไกลๆนู่นเขียวเลยนะครับ ส่วนอันนี้ที่เห็น อันนี้คืออะไรครับมัน
วัวมันกัดยอดมั่งเลยวะ
วัวมันกัดนะฮะอันนี้ไม่ใช่ว่าไม่โตนะครับวัวแถวนี้มีวัวเต็มเลยนะครับวัวมันก็มากัดกินยอดมะพร้าวต้องให้น้ำยังไงครับ
ก็ให้7 วัน8 วันแล้วให้ทีละสองกระป๋องครับ แบบตักทิ้ง7วันให้ทิ้ง
ก็คือตัก
ไม่ได้ให้ทุกวันนะ
คือให้น้ำเนี่ย7 วันให้ครั้ง
ใช่ครับ
นี่นะฮะคือ เป็นการบอกว่า
มันมีน้ำในคูอยู่แล้วด้วย
มีน้ำในคูจริงๆอย่างนี้ครับคูร่องเนี่ยก็ ที่เห็นคูนี้นะครับ มันไม่ได้ว่ามะพร้าวจะลงไปกินน้ำได้นะ <laughs> มันก็ไม่ต้องใช้น้ำเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
มันก็มะพร้าวทับแกก็ทนโรคทนแล้งพอสมควรนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไม่ให้เลยนะฮะไม่เลยก็โอกาสเลี่ยงได้เนาะ นะครับ
ที่ว่ามีเนี่ยไว้ให้มันสดชื่นอยู่
ให้มันดูสดชื่นเขียวๆอยู่บ้างในยอดมะพร้าวสิครับ มันก็แตกยอดใหม่อยู่นะเนี่ย
นี่กำลังออกใหม่เลยครับ
อันนี้นะใกล้ โอ้โหใบสวยอยู่นะครับใบสวยอยู่นี่ยอดออกมานะครับ เดี๋ยวน้องต้องให้ปุ๋ยอะไรตกช่วงนี้ครับ
ช่วงนี้ก็ให้ปุ๋ยข้าวมั่งอะไรมั่ง
ให้
ให้มั่งไม่ได้ให้มั่งก็แล้วแต่
แล้วแต่อารมณ์
ขยัน
แต่ปุ๋ยที่ให้คือปุ๋ยที่ให้ข้าวนั่นแหละ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้อยู่ใกล้นานะครับ อยู่ใกล้นา น้องต้อให้ปุ๋ยในข้าวก็มาให้มะพร้าวด้วย ที่คุยกันตอนแรกน้องต้อบอกว่าให้ปุ๋ยยูเรีย
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ จริงๆก็ถ้าตอนนี้นะครับมะพร้าวเล็กๆผมก็แนะนำเพิ่มเติมก็คือเราให้เป็นปุ๋ยสูตรเสมอ
ใช่
นะครับมะพร้าวช่วงปี2ปีเนี่ยใช้ปุ๋ยสูตรเสมอได้นะครับ ก็สูตรเสมอก็พวก15 16อะไรพวกนี้ใช้ได้นะครับ มะพร้าวก็เติบโตดีอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนี้กันหน่อยสิ
มันก็ปลูกง่ายไม่ได้ปลูกยากดูแลง่ายด้วยครับไม่ได้ว่า
ครับ วันนั้นเอามา50กว่าต้น
ใช่ครับ
50ต้นเนาะ
ใช่ครับ
ตายไปกี่ต้นครับ
3 ต้น
ตายไป3ต้นเองนะฮะ
ที่3 ต้นนี่ตายนี่วัวดึงขึ้นมาด้วย
ตายเพราะวัวกินด้วยนะครับไม่ใช่ตายเพราะเหี่ยวแห้งโอ้โหสุดยอดมากเลยครับแต่จริงๆต้องบอกว่าน้องต้อดูแลดีดูแลดีมาก นี่ดูโคนมะพร้าวดูโคน นี่นะฮะน้องต้อปลูกเห็นไหมฮะโคนก็ใหญ่ดีนะครับเมื่อกี้ต้อบอกพี่ว่าแปลงใกล้ๆ5 ปีกว่าแล้ว
4 ปีฝ่าจะ5 ปี 4 ปีมีแน่
4-5 ปี ยังไม่ทรงว่ามีลูกเลย
ใช่ครับ
ออกจันบ้างหรือยัง
ไม่เห็นออกเลยครับ
เหรอไม่ใช่ของเรานะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะฮะคืออีกแปลงหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆบ้านน้องต้อเขาบอกว่า5 ปี 4-5 ปีแล้วยังไม่มีแววว่าจะออกลูกนะครับแต่ผมดูแล้วก็ใบก็เขียวดีแหละตรงนู้นแต่ก็ไม่แน่ใจเพราะอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดน้องต้อดูแลแบบเนี้ย ผมคิดว่า อีกไม่นานแล้วครับ 4-5 ปีเนี่ยออกลูกแน่นอนครับต้อเหมือนที่พี่ให้ดูรูปเมื่อกี้เนาะของป้าพาแกออกลูกเต็มคอแล้วต้นไม่สูง มะพร้าวเดี๋ยวผมให้ดูของป้าพานะครับมะพร้าวต้นเตี้ยอย่างนี้มะพร้าวทับสแกเนี่ยมันเป็นมะพร้าวต้นสูงแต่ออกลูกตั้งแต่เตี้ยๆเดี๋ยวผมให้ดูรูปตามเนี่ยนะครับ นี่อันนี้น้องต้อเว้นระยะกี่เมตรครับ ได้จำไหม
4 เมตร8 เมตร
8 เมตรเนาะ8 เมตรนะครับมันก็จะทำให้ใบไม่คุมกันตามสูตรของผมนะครับที่แนะนำพี่เข้าไปคือ8 เมตรมุมนู้นก็คือแถวเดียวแถวเดียว สวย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 มากๆเลยครับนี่เราอยู่เพชรบุรีฮะท่ามกลางทุ่งนาเดี๋ยว ปกติถ้าโตแล้ว พี่ขออนุญาตมาซื้อ
ได้ครับ
<laughs> นี่ดีลไว้ก่อนเลยนะครับเอาละฮะก็ถ้าเผื่อว่ายังไงเพื่อนๆที่ มีแปลงมะพร้าวนะครับที่ซื้อของไร่พงพญาไปเดี๋ยวผมจะหาโอกาสไปเยี่ยมให้ครบทุกแปลงเลยนะครับช่วงนี้ สงกรานต์ก็แวะ ว่างนะครับก็แวะเยี่ยมสวนได้นะครับขอบพระคุณน้องต้อนะครับแล้วก็ยังไงมีอะไรโทรสอบถามพี่ได้ตลอดเวลานอนๆขอบคุณนะครับน้องต้อขอบคุณครับนะครับถ้าเผื่อว่าชอบนะครับคลิปนี้อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามตรงโลโก้ตรงกลางนี่เลยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับชาวสวนตัวน้อยๆอย่างผมคุณพระนายจากไร่พงพยามอำเภอทับสะแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สวัสดีครับ
ได้ ครับ